สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะคลิปนี้เราจะมาทำนายกันนะคะว่าพระศิวะท่านอยากบอกอะไรเราค่ะ โอมนาสิยาโอมนาสิยานาสิยา ขอพระศิวะนะคะ ช่วยเปิดทางและเป็นแสงสว่างให้กับเราด้วยนะคะ เพราะวันนี้เราจะใช้ไพ่คำนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ของดวงตาที่3นะคะ ไพ่นะคะ เราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด4ใบ โดยเพื่อนๆก็ มาตั้งใจนะคะ ใช้จิตในเรื่องของการเลือกไพ่อันนี้คือใบที่1เดี๋ยวเพิ่งเลือกก่อนละกันเนาะ ใบที่2ใบที่3แล้วก็ใบที่4ค่ะ ได้4ใบแล้ว พอได้อันนี้ค่ะใบที่1ใบที่2ใบที่3และใบที่4อันนี้คือ4ใบนะ ค่ะ นี่ เพื่อนๆเลือกกันได้หรือยังคะ2 3 4เพิ่งเลือกใบที่2แล้วกันนะคะเดี๋ยวมาฟังคำทำนายกัน ในส่วนของใบที่1นะพระศิวะท่านอยากบอกอะไรโอ้ อาจจะมีในเรื่องของท่านบอกว่าต้องระวังนะคะเวลาทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเราเนี้ยเราจะชอบใช้คำพูดที่รุนแรงหรือบางทีแบบว่า ใช้ในเรื่องของอารมณ์อย่างนี้ได้ด้วยนะคะรวมถึงบางครั้งค่ะถ้าเรามีความสัมพันธ์ ที่ไม่ถูกต้องก็อาจจะมีแบบว่าโดนแช่งหรือโดนว่าโดนกล่าวได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามตั้งอยู่ในจิตในธรรมที่ดีนะคะแล้วก็พูดแต่สิ่งดีๆค่ะ เรามาดูกันใบที่2เพิ่งก็เลือกใบนี้โอ้ <laughs> แบตหมด <laughs> สงสัยเพิ่งต้องเติมแบตนะคะเดี๋ยวเติมแบตนี่ต้องไปหาลูกดวงหาเงินก่อน <laughs> เขาบอกว่า เขาต้องการ พระศิวะท่านบอกว่านอนบ้างนะคะพักผ่อนบ้างทั้งกายและใจค่ะพยายามอย่าไปคิดอะไรมากนะคะแล้วก็ปล่อยกายปล่อยใจร่องรอยทำตัวเองให้มีความสุขนะคะจริงๆก็ใช่แหละเพิ่งเลี้ยงหมา ตื่นตั้งแต่ตี 4กว่า แล้วก็อีกเรื่องนึงสำหรับใบที่3นะคะไพ่ก็จะบอกว่าคุณอาจจะมีอะไรที่ปิดบังอยู่หรือแม้แต่คนรอบข้างคุณก็ตามค่ะสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังหรือสิ่งที่เขาพูดอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ มาดูใบสุดท้ายค่ะนี่ใบสุดท้ายไพ่บอกว่า เขาเรียกว่าดีนะมันเหมือนกับมีอะไรก็ช่วยเหลือกันมีอะไรก็แบ่งปันกันค่ะให้กันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวกยอดขายหัวหน้าเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าดีนะคะค่ะเรามาสรุปอีกทีนะอันนี้คือใบที่1นะคะ แต่ไพ่นี่ชัดเจนมากเลยเนาะใบที่2ใบที่3และก็ใบที่4ค่ะขอบคุณมากๆเลยที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะนี่ก็ขอให้พระศิวะนะคะช่วยเป็นร่มโพล่มไทรให้กับเพื่อนๆให้มีแต่ความสุขความเจริญมีเงินมีทองไหลมาเทมาทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทุกท่านนะคะไว้เจอกันใหม่นะขอบคุณค่ะฝากด้วยนะคะนี่เพจดูดวงผึ้งน้อยค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ